สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปหนึ่งของไอ้ขาหมูค่ะวันนี้ทั้งวันก็จะมีแต่เรื่องดำแจ๊ะเดินคอตกดำแจ๊ะอย่างนู้นอย่างนี้คือรู้ดีไปหมดในคดีที่ตัวเองไม่ได้ไปนั่งอยู่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแต่เขารู้จากไหนถ้าไม่ใช่อีก้อยเป็นคนส่งข่าว
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านครับ มีข่าวด่วนนะ มีข่าวด่วน ข่าวร้ายนะ ข่าวร้ายสำหรับดำเลยวันนี้นะ หลังที่จากที่ฟังหลายๆช่องมา ผมจะมาสรุปรวมให้นะครับ นะครับ ผมก็จะมาสรุปรวมให้ในนิทานเรื่องนี้ครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย เอฟซีครับ ดำนะครับ มีสิทธิ์อาจจะไม่ได้เงินสามแสน อาจจะแป้งอาจจะไม่ได้ขอขมา แถมดำยังต้องเลยโดนคดีฟ้องกลับเพิ่มอีกด้วย อ้าวข่าวร้ายไหมครับ ข่าวร้ายสำหรับมันจะเป็นข่าวดีสำหรับเรา นะครับ ตอนแรกเขาให้มึงเคลียร์มึงไม่เคลียร์นี่ไม่เจรจานี่ ให้ไกล่เกลี่ยมันไม่ไกล่เกลี่ยล่ะ เออ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยครับ สุดท้าย ดำในฐานะนี้จะไม่ได้อะไรเลยจากน้าแป้งในฐานะนี้ครับ เฮ้ยเงินสามแสนก็อาจจะไม่ได้ และแถมยังต้องถูกฟ้องกลับอีกว้ายชีวิต มันจะอะไรขนาดนั้นครับ ทุกท่าน ช่างโชคร้ายเหลือเกิน ข่าวแว่วๆมาครับ ข่าวแว่วๆมา นะครับ ข่าวแว่วๆมานะ เขาดูนะแป้งออกมาจากจากจากศาลแล้วก็ทำจากการไลฟ์สดนะ มียายไปด้วยโอ้โหกำลังใจเต็มเปี่ยมเลย มียายมีนักกระตุยไปด้วยโอ้โหกำลังใจเต็มเปี่ยมกำลังใจล้นหลามเลย เอาไงต่อทีนี้ หืมเอาไงต่อทีนี้กำลังใจล้นหลามเลย แต่ดำมีใครไปครับ ดำมีช่างซอกคนเดียวครับจอร์จก็ทิ้งครับ ไม่มีใครเป็นเพื่อนดำเลย นะ ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนดำเลย ดูดูดูจากน้ำแป้งนี่ครับ แม่ก็มาให้กำลังใจ นะครับนักตัวยก็มาให้กำลังใจ ว้าย แต่ดำนี่ครับ มีแค่ช่างซอกมาให้กำลังใจแค่คนเดียว นะท่าน มีแค่ช่างซอกให้กำลังใจแค่คนเดียวว้ายชีวิต ของดำ ช่างอาภัพเหลือเกิน ทำไมดำ ช่างอาภัพอะไรขนาดนี้ครับทุกคน ชีวิตช่างน่าอาภัพเหลือเกินนะครับใครๆก็ไม่รักดำ นะใครๆก็ไม่รักดำ ขนาดอีจอร์ดยังใส่หน้าเลย สามแสนก็จะไม่ได้นะครับทุกท่านนะครับสามแสนก็จะไม่ได้ขันขอเข้ามาก็จะไม่ได้นะครับตอนแรกเขาให้เจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ ก็ไม่ยอมไกล่เกลี่ย เป็นไงล่ะครับ ดำ เอาไงต่อครับดำครับ ฮะเงินก็จะไม่ได้ด้วย ขันขอเข้ามาก็จะไม่ได้ด้วย แถมยังจะมีคดีติดตัวอีกด้วยทำให้คนอื่นนะครับมีคดี อาญาติดตัวนะครับฟ้องร้องกลั่นแกล้ง เอาไงต่อครับทุกท่าน เอาเฮดิครับเฮ เฮเฮ นะกล่อมอีดำนอนครับคืนนี้ครับดำคงจะนอนไม่หลับแน่นอนครับ นะกล่อมอีดำนอนนะครับนะ นะ
ทีนี้พอเข้าใจอะไรแล้วหรือยังคะ ว่าทำไมไอ้คนพวกนี้รู้รายละเอียดรู้นั่นรู้นี่มีการเปิดอะไรยังไงบ้าง ก่อนที่สาวิตรีจะพูดจะเล่าอะไรด้วยซ้ำไปคนพวกนี้รู้เพราะว่า ฝ่ายไอ้ไหลอีก้อยที่เข้าไป ไหนๆก็ต้องจ่ายเงินแล้วก็อยากจะได้เป็นคนที่รู้อยู่คือเหมือนกับที่ดิฉันเคยทำที่เขาจะ เคยอิจฉาเคยอยากจะรู้ว่าในคดีตอนนั้นมีข่าวไวข่าวอะไรยังไงบ้าง ข่าวออกมาทันทีเพราะอะไร อีก้อยกำลังทำหน้าที่นั้นกำลังสนุกกับการที่เข้าไปนั่งในศาล แล้วก็ออกมาส่งข่าว สาวิตรียังไม่ทันพูดอะไร ว่า คำพิพากษาจะออกเมื่อไหร่ได้แต่บอกว่าประมาณเดือนกว่าๆไอ้ขาหมูก็ทำคลิปออกมาแล้วว่าสิบเมษารู้กันคลิปนี้ก็ออกมาพูดว่า สามแสนไม่ได้แน่จะไม่ได้การกรอบกราบขอขมาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ไม่ได้เรียกร้องให้มากราบขอขมาค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไกล่เกลี่ยกันต่างคนไม่มีใครที่จะยอมไกล่เกลี่ยมาถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีใครไกล่เกลี่ยแล้วค่ะอยู่ที่ศาลจะตัดสิน ว่าใครผิดใครถูก ตัดสินว่าที่เขาฟ้องร้องไปว่าไอ้ไหลหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาสาวิตรีทำให้สาวิตรีเสื่อมเสียนั้นเป็นจริงหรือไม่ แล้วโทษจะเป็นอย่างไรก็ค่อยว่ากันไป ในส่วนที่การเอาคลิป เสียง ไอ้ขาหมูบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครผิดไม่ได้มีใครแอบอัดคลิปเขาไม่ได้ฟ้องว่าใครแอบอัดคลิปค่ะแต่คลิป ที่มีการอัดเสียงอะไรอย่างนี้กันการอัดเสียงไม่ผิดแต่ผิดตอนเผยแพร่ คนที่เอามาเผยแพร่ และถ้าไปทำให้ใครเสียหายคนนั้นก็ผิดแต่คดีนี้ไม่ได้ฟ้องกันที่คลิปเสียงที่เปิดมาเผยแพร่ แต่คดีนี้มันฟ้องกันที่ มีประโยคบางประโยคของจำเลย ประกอบคลิปเสียงนั้นเปิดคลิปเสียงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ประกอบ ว่า โจทก์เนี่ย ด่าทอบุพการีคิดจะฆ่าบุพการีคิดจะอย่างนั้นอย่างนี้บุพการี สารพัดที่จะเป็นการใส่ร้ายใส่ความ จากคลิปเสียงที่ตัวเองเปิดเพราะฉะนั้นคลิปเสียงไม่ได้ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าประโยคที่เขาพูดเสริมอธิบายนั้น เป็นการใส่ร้ายใส่ความหรือไม่ อยู่ที่ตรงนั้นค่ะแล้วใครจะพูดใครจะมีปัญหาอะไรก่อนนั้นไม่เกี่ยวข้องกันเลยกับคดีนี้ต่อให้ไอ้ไหลเอาคลิปของดิฉันไปเปิดเป็นล้านล้านคลิปทุกคลิปเอาไปเปิด ศาลจะรับฟัง เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับข้อกล่าวหาการฟ้องร้อง ไม่ใช่เอาคลิปไปเปิดแล้วว่าอียานด่าคนนั้นอียานด่าคนนี้อียานเป็นคนไม่ดีศาลไม่ได้พิจารณาว่าอียานหมิ่นประมาทใครแต่ศาลพิจารณาว่า จำเลยคือตัวไอ้ไหลได้หมิ่นประมาทโจทก์หรือไม่ ศาลดูแค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เอาออกมาพูดอุ้ยเจอคลิปเสียงมึนซึมกระทืออย่างนั้นอย่างนี้โดยเฉพาะคลิปเสียงการที่ลูกสาว กับแม่เขาคุยกันถึงเรื่องความทุกข์ร้อนร้อนใจ ที่ลูกชาย ไป ใส่ร้ายใส่ความขึ้นไล่ด่าพี่สาวทุกวัน คลิปเสียงแบบนี้คุณว่าใครได้ประโยชน์คะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการฟ้องมีการชี้กันแล้วว่านี่ไม่ใช่เป็นการฟ้องกลั่นแกล้งแต่ได้มีการขอร้องแล้วว่าหยุดเถอะได้มีการบอกแล้วว่าพอเถอะ ได้มีการชี้ให้เห็นแล้วว่าถ้ายังทำอยู่ฉันจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะเพราะฉันเป็นผู้เสียหายจากคำพูดคำด่าทอของเธอ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้มีการตักเตือนก่อนแล้วแต่ยังกระทำอยู่นั่นก็คือมีเจตนาที่จะใส่ร้ายใส่ความ ไม่ได้ทำไปเพราะความโกรธไม่ได้ทำไปเพราะรู้แก่โทสะไม่ได้ทำไปโดยเฉพาะมีการท้าทายหลายๆคลิปว่าแน่จริงมึงฟ้องกูสิแน่จริงมึงก็ฟ้องกูสิมึงฟ้องกูมาเลยกูรออยู่มึงฟ้องกูมาเลยเพราะเขาฟ้องตอนนี้ ข้างไอ้ไหลฝั่งไอ้ไหลคนที่เชียร์ไอ้ไหล ทำอย่างนี้ได้ยังไงเป็นพี่เป็นน้องฟ้องกันทำไมเวลาไอ้ไหลนั่งด่าเนี่ยไม่มีใครพูดแล้วเป็นพี่เป็นน้องด่ากันทำไม แต่อีกคนนึงเขาใช้สิทธิ์ที่เขาถูกด่า ไปฟ้องไปฟ้องทำไมพี่น้องฟ้องกัน มันใช่เหรอคะ เป็นพี่น้องกัน ไปนั่งด่ากันออกสื่อทำมาหาแดกด้วยการด่าพี่สาวทำไมแล้วเขาไม่ได้ด่าพี่สาวคนนี้คนเดียวเขาเคยด่าอีถึกด้วยด่าไอ้พวยด้วย ตอนนี้ถึงกลับออกมาบอกว่าฉันด่าพี่สาวคนโตด่าพี่เขยคนโตมาตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นเขาฟ้องฉันเลยทำไมเธอฟ้องฉันล่ะ มันไม่ใช่ข้ออ้าง ว่าเธอฟ้องฉันเพราะเธอเกลียดฉันฉันเคยด่าคนนั้นหนักกว่านี้อีกทำไมเขาไม่ฟ้องมันยิ่งเห็นว่าคุณมีสันดานแบบนี้คิดว่าด่าคนนั้นคนนี้ได้แล้วก็คือด่าไปตลอด มันคือแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น การที่อีก้อยอุตส่าห์ไปลงทุนลงแรงไปนั่งเฝ้าเข้าไปในศาลด้วยก็เพื่อจะคาบข่าวมาบอกให้คนพวกนี้ได้คอนเทนต์เท่านั้นเอง ถามว่าคอนเทนต์ที่มันเอาพูดมีประโยชน์อะไรกับไอ้ไหลไหมไม่มีแต่คนพวกนี้ได้เงินเข้ากระเป๋าจากการทำคอนเทนต์ ไอ้ไหลอาจจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่า อีก้อยแลกข้อมูลกับการที่คนพวกนี้ต้องมาสนับสนุนไอ้ไหลนะต้องช่วยไอ้ไหลนะช่วยค่าน้ำมันช่วยค่าประกันช่วยค่านู่นค่านี่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมว่ามันมีค่าปรับ ที่ต้องจ่ายแน่ๆคดีแบบนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดินมันมีค่าปรับที่ต้องจ่ายอย่างแน่นอน ไอ้ที่บอกว่าจะได้เหรอสินไหมไอ้ตรงนั้นเขาไม่ได้ฟ้องที่จะเอาสินไหมค่ะ ได้มันก็เป็นการชดเชยที่เราจ้างทนายไปเผลอๆศาลอาจจะมีคำสั่งให้ฝั่งจำเลย ที่ถูกลงโทษว่าผิดจริงเป็นคนจ่ายค่าทนายให้ด้วยซ้ำไป คดีนี้นะคะ ดูยังไง ก็ไม่รอดแต่จะผิดมากน้อยแค่ไหนศาลจะเมตตาหรือเปล่าต้องไปดูกันตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆเราเห็นเลยว่าอีก้อยเป็นคนส่งข่าว เรื่องราวรายละเอียดให้คนอื่นพูดเพราะไอ้ไหลพูดไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นการละเมิดอำนาจศาลเพราะฉะนั้นอีก้อยก็จะส่งจุกจุกจิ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 กให้คนนั้นเอาไปพูด ก็ดีเหมือนกันค่ะดิฉันรู้อยู่ว่าไม่จำเป็นต้องไปถามกับสาวิตรีว่าคำพิพากษาจะออกเมื่อไหร่ เดี๋ยวพวกอีก้อยก็บอกออกมาเองแล้วก็อวดว่าอุ้ยนี่กูรู้ดีกูรู้ดี ใครๆก็รู้ดีได้ถ้ามีคนอย่างอีก้อยคอยส่งข่าวจริงไหมคะ เรื่องนี้อีก้อยส่งข่าวแน่นอนอยู่แล้วเพราะไอ้ขาหมูไม่มีหลังบ้านกับไอ้ไหล ไอ้ไหลไม่ค่อยมีหลังบ้านกับใครทุกอย่างผ่านอีก้อยหมดอีก้อยแจกแจงหมด หลายๆคนก็จะทักมาขอไลน์หน่อยขอขอหลังบ้านหน่อยอย่างงู้นเพื่ออะไรเพื่อจะส่งเงินให้ไอ้ไหลค่ะเป็นทุนอุดหนุนให้ไอ้ไหลทำกันไปค่ะทำกันไปตามสะดวกเลยค่ะ ไม่เป็นไรเลยคุณอยากจะให้กันคุณให้กันไปแต่การที่คุณบอกว่าโอ้โหพี่น้องไม่น่าฟ้องกันเองเลย คุณต้องเริ่มจากว่าเป็นพี่เป็นน้องไม่น่าด่ากันขนาดนี้เลย ด่าว่าเขาคิดจะฆ่าพ่อฆ่าแม่จะเอาปืนยิงกรอกปากพ่อแม่เนี่ยมันแรงเกินไปไหม มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามันแรงเกินไปไหม คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำคุณเอาจากไหนมาพูด ถ้าไม่ใช่พ่อแม่เป็นคนเล่า ใช่ไหมคะ และสังเกตดีๆนะคะสี่คลิปหลังเนี่ยนั่งทำอยู่ในรถตลอดเวลาทำคลิปอยู่ในรถพูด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 ไป ก่อนที่จะไป ร่วมคาราโอเกะร้องเพลงสนุกสนานกันกับ บุมน้อย ซึ่งบุมน้อย ในไลฟ์นี้ มีการร้องเพลงแต่ก็ยังเน้น เสียดสี แซะไอ้พวยอยู่ตลอดเวลาเรื่องรักน้องเมียอย่างนู้นอย่างนี้เมียจ้าเจ้าอย่าฟังใคร เชื่อทำไมว่าพี่รักน้องเมีย ทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้อีเถิกมันปวดใจแต่คุณดูคนที่ไปร่วมด้วยสิ ไอ้ขาหมู ยายอ้วนชวนดื่มเอ้ยไม่ใช่ยายอ้วนชวนคุยไม่ใช่ชวนดื่มยายอ้วนชวนคุยก็ไปนั่งคาราโอเกะร้องเพลงด้วยยายอ้วนนี่เพิ่งจะไปกราบไปขอโทษไปชื่นชมบารมีไอ้พวยตอนนี้มาอยู่กับบูมน้อยแล้ว ในขณะที่บูมน้อยประกาศไม่เอาไอ้พวยไว้ แจกข้าวแจกของแจกของลับกันเสร็จสับฉ่ำไปหมด ยายอ้วนที่ บอกว่าโอ้โหบารมีลุงนับถือลุงมากไปกราบไปไหว้ลุงเนี่ย ตอนนี้มาอยู่กับบูมน้อยแล้ว ไอ้ขาหมูก็เช่นกัน ลองดูต่อไปค่ะแค่ว่าจะรวมก๊วนรวมหัวกันเอาคอนเทนต์เอาดราม่าอย่างเดียวหรือจะมีการฟ้องกันจริงๆเรารอดูกันค่ะ